สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 6 อยากจะเพิ่มลูกเล่นให้กับคลิปวิดีโอเจ๋งๆ
EP6 Speed and slow.
แบบนี้เราจะต้องทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสำหรับการทำคลิปวิดีโอให้มีลูกเล่นนะคะ มันจะมีเครื่องมืออยู่ที่เรียกว่าเป็นรูปนาฬิกาค่ะ speed หรือว่า slow นั่นเอง การ speed คลิปหรือการ slow คลิปมันจะทำให้เราอะค่ะ เพิ่มความน่าสนใจ แล้วก็ทำให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยมีลูกเล่นมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการมีอารมณ์ร่วมกับผู้ชมนั่นเอง ถ้าสมมติว่าเราทำให้คลิปวิดีโอของเรา speed ได้เร็วขึ้น มันอาจจะเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลาที่สนุกสนานหรือการเดินทางที่น่าตื่นเต้นหรือตกใจได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เรา slow ภาพหรือ slow คลิปเนี่ยสามารถที่จะตรึงความรู้สึกของเราเกี่ยวกับเรื่องของความเศร้า หรือบรรยากาศการจดจำเดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันนะคะ ว่าทำยังไง แล้วใช้เครื่องมืออะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะนะคะ ตัว speed คลิปเราจะใช้คลิปที่เราไปเชียงใหม่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามีบางช่วงบางตอนนะคะที่เราจะใช้ในการ speed ก็คือในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโอคือคลิปนี้นะคะ ก็คือในช่วงจังหวะของ ตัวแบบเนี่ยนะคะจะเดินเข้าไปในร้าน เราจะทำการ speed คลิป เราก็ไปที่เครื่องมือที่เรียกว่าความเร็วนะคะ แล้วก็จะมีให้เราเลือกค่ะก็คือเรื่องของปกติและโค้งนะคะ เราไปที่ปกติก่อนค่ะ ในเรื่องของการทำการ speed ปกติ หรือว่า slow ปกติเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนนะคะ ตัวเลขลดลงหรือเพิ่มขึ้น การลดลงเนี่ยหมายถึงจะทำให้คลิปของเราอะค่ะ slow เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราสามารถที่จะใส่เสียงเพลงหรือใส่เอฟเฟกต์เกี่ยวกับเรื่องของคำบรรยายหรือว่าเอฟเฟกต์เสียงที่จะทำให้คลิปของเราเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นก็ได้ หรือเราจะใช้ speed แบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งการใช้ speed เนี่ยก็จะทำให้คลิปของเราสั้นลงด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะให้เร็วกว่านี้ เราก็เพิ่มไปจนสุดเลยค่ะ หรือว่าจะเพิ่มไปตัวเลขเยอะๆได้เลยนะคะ ก็จะเล็กลงแบบนี้ คลิปของเราก็จะมีขนาดสั้นลงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วบางทีเราสามารถที่จะตัดเสียงออกก็ได้นะคะ แต่วาดเองเนี่ยจะใช้ speed ความเร็วนะคะที่1สัก 1.7 1.8 นะคะ เพื่อที่จะย่นระยะเวลาหรือย่นขนาดคลิปไปนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะทำการลดเสียงด้วยนะคะ ในกรณีที่ทำการ speed ประมาณนี้นะคะ speed แล้วหลังจากนั้นการชมบรรยากาศด้านหลังหรือว่าการบรรยายนะคะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะ slow คลิปในช่วงจังหวะนี้ว่าก็อาจจะแตะที่รูปภาพหรือคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ทำการแบ่งฉาก ถ้าใครสนใจหรือว่ายังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งฉาก แนะนำให้ไปดู EP ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งฉากหรือตัดคลิป ตัดรูปภาพนะคะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการไปที่ความเร็วแล้วก็ไปที่ปกติแล้วก็ slow โดยการที่ลดคลิปลดตัวเลขนะคะ ให้เหลือสัก 0.3 หรือ 0.4 ก็ได้ จะสังเกตว่าคลิปวิดีโอของเราอะค่ะ ขยายนะคะ ขยายกว้างขึ้นหรือว่ายาวขึ้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ จะประมาณนี้ ทีนี้เราสามารถที่จะใส่เสียงเพลงหรือเสียงบรรยายอะค่ะ ให้เข้ากับตัวบรรยากาศก็ได้นะคะประมาณนี้ค่ะ ภาพก็จะ slow มากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ หรือคลิปนี้เราจะทำ slow ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ของร้านว่าเป็นยังไงบ้าง รู้สึกร้านนี้จะเป็นร้านชมนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะตรึงความรู้สึกของคนดูหรือท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็จะคล้อยตามนั่นเอง แล้วเราอาจจะเลือกเพลงหรือว่าเอฟเฟกต์นะคะ ใส่เข้าไปให้ตรงกับคลิปวิดีโอของเรานะคะประมาณนี้ หรือเราจะตัดแบบนี้ก็ได้ พอ slow เสร็จถ้าเราอยากจะตัดแต่งคลิปนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดได้เลยนะคะแล้วก็ใส่เสียงเพลงโอเค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของปกติ ทีนี้ เรามาดูเครื่องมือโค้งบ้างนะคะ ว่าจะมีลักษณะยังไง ปกติเนี่ยเราเปิดไปเนาะจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำในช่วงจังหวะของคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ให้ไปที่ภาพนะคะ ภาพนี่เป็นภาพแบบปะติดนะเป็นแบบนี้ก็จะลดลงแล้วก็ดูจังหวะดีๆนะคะ ก็จะมีการวาร์ปขึ้นนะคะ หรือเราจะเลือกแบบฮีโร่ก็ได้ แบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ชัดเดี๋ยวเราจะลองดูภาพนี้ก็ได้นะคะ แบบฮีโร่ค่ะ แบบนี้ถ้าเรากำหนดแล้วเนี่ยแบบฮีโร่นะคะ หรือว่าแบบภาพปะติดนะคะ จะมีการ มีลูกเล่นของคลิปวิดีโอนะคะ ให้น่าสนใจมากขึ้น ระหว่างการทำคลิปนะคะ แบบโค้งเนี่ย เรื่องของการปรับแต่งแบบสำเร็จรูปเนี่ย เสียงและภาพจะไปพร้อมกันนะคะ แต่เสียงอาจจะไม่รู้เรื่อง เราอาจจะใส่เสียงบรรยายเพิ่มขึ้น หรือบางคนอาจจะชอบเสียงที่ติดไปกับรูปภาพหรือคลิปวิดีโอ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบ เรื่องของการใช้เสียงเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะคะ แต่วันนี้เรามาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้การ slow แล้วก็การ speed คลิปนะคะ แบบกำหนดเอง แล้วก็แบบปกติ แล้วก็แบบโค้งนะคะ อย่าลืมเอาเครื่องมือนี้ลองไปใช้กับคลิปวิดีโอของเราดูนะคะ